สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง Green Speed นะครับผม วันนี้ก็ผมอยู่ที่ จุดชมวิว ดอยมูเซอร์นะครับผม จังหวัดตาก ก็วันนี้ก็มีรถ นี่คันนี้ HP4 นะครับผม HP4 เจ้าของรถคือใครเอ่ย ดูหน่อยกันดูหน่อย อันน่า
สวัสดีครับ ผมไม้นะครับโสด95เต็มถัง
โอเค อันนั้นล่ะ <laughs> 95เต็มเต็มถังซะด้วย
อืม
โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว เจ้า R3 นะครับผม ดูไกลๆนี่ S พันเหรอเขาเรียกว่า S พันใช่ไหม HP4 HP4
โอ้
โอเคครับผม นี่เจ้าของรถ เจ้าของก็หล่อ รถก็หล่อ นี่ให้มันได้อย่างนี้สิ
เนี่ย
โอเค มาเริ่มกันเลย โอเค ชิ้นแรก เริ่มจากอันไหนก่อนของแต่ง
ของแต่งเหรอ ของแต่งเป็นชิว
โอเค ชิว
สั่งใน Lazada นะครับ
Lazada เนาะ
600กว่าบาท ก็
600
กระจก ก็สั่งใน Lazada เหมือนกัน
ของอะไรเนี่ย ของอะไรเนี่ย
อะไรนะ
ปิรันย่า
เพนนิยาเนี่ยมั้งว่าแล้วก็
<laughs>
สองแล้วนะ ชิ้นที่สามก็แฮนด์ตามแต่งหรือว่าแฮนด์หมอบนี่
อ๋อ
แฮนด์หมอบแล้วก็ ชุดสติกเกอร์ ของ HP4 ผมก็สั่งใน Lazada มานะครับ
อ๋อ สวยสวยนี่นี่นี่ฮิตฮิตเลยตรงนี้นี่
อันนี้ใส่ของต่างนะครับผ่ม
นี ใส่ของตาก
แล้วก็ 3 ชุดที่5อะไรนะวินใต้ไฟนะครับ
เป็นไฟ
วินใต้ไฟแล้วก็6อะไรนะเขาเรียกนะปี
ปีกป่ะ
กอาวันนะ
อ่า
นะปีกอาวันนะ
อ่าใช่ใช่
ปีกอาวันแล้วก็ ครอบโช้ค
ครอบโชค
ของโอรินนี่
โอลินอั
ของแท้นะครับของแท้
นนี้ ของแท้ใช่ไหมสั่งมาเท่าไหร่
ครับผม 700ครับบาท
700กว่านะ
700นะครับ
อ่า
แล้วก็ล้อทองของมาเชสซินี่
สี่ล้อสี่ล้อ แน่ของมาเชฟซะด้วย
มาเชสซินี่นะครับ
<laughs>
ท่อของ โยชิมุระปะเอ้ย
อาคาโปวิกนะครับผม
อาคาโพวิก ใช่ท่อกูจริงไหมเนี่ย อาคาโพวิกนะครับ แล้วก็
<laughs> อ่า
ส่วนคอนี่ผมทำเองนะครับ
อ๋อ นี่หนามากเลย
หนามาก
ไม่เหมือนของผมนะ ของผมนี่บางมาก อันนี้หนามาก
แล้วก็ครอบถังของ R1N
โอเค ครอบถังทรงอาวัน
ทรง R1 นะครับ
อ๋อ มันดูใหญ่แล้วเต็ม
ดูรวมๆกันนะ
สวยมาก ปอกแฮนด์ของอะไรนะ โดมิโน
ใช่เปล่ามัน
ใช่
ประมาณดอมิโนนะครับ
ว้าสวยมากเลย
มาดูไมค์ครับ
ไม่โอเค
เดี๋ยวไมค์คันนี้วิ่งเท่าไหร่
หน้า
33,930 กิโลนะครับ
อ๋อ 33,000สวยมากสวยมาก คันนี้แล้วท้ายอะครับ ไฟท้าย
ไฟท้ายก็ของแต่งครับก็เป็นของแต่งตรงรุ่นของ R3 เลยแต่ เป็นไฟ ในไฟเลี้ยวในตัว
อ๋อไฟเลี้ยวในตัวไหนไหนขอเปิดดูหน่อย
มันเจ็บปะเนี่ย
<laughs>
มันเปื้อนนะครับทุกคน
อ๋อไฟเลี้ยวในตัว สวยมาก โอเค
แล้วก็ คร
แล้วก็
อบอาร์มนะครับ
ครอบสวิงอาร์ม
ใช่ครับทุกคนแบบ อยากได้มาก หาซื้อยากมากครับครอบอาร์ม
สั่งซื้อมาเท่าไหร่ครับไออันนี้
3,200 ครับ
3,200
ใช่ครับ
โอเค
ของแต่งรวมๆก็มัน 20,000 แล้วนะ
โอ้ สวยมากเลย 20,000นี่ สวยมาก สังเกต เห็นลายน็อตทองด้วยใช่ไหม
น็อตทองน็อตทองครับใส่น็อตทองด้วย
เกือบทั้งคันนะฮะ เกือบเหลืออยู่แค่ 2-3 ตัวที่ยังไม่มี สวยมากเลยฮะ เจ้าของก็หล่อฮะรถก็หล่อ
ข้างหน้าไป
นี่
นี่ของจริง
สายโค้งตากนะครับผม พี่ๆคนไหนมาเห็นก็ ฝาก ติดตามด้วยนะครับ
โอเค
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อไม้นะครับอายุ15 ปีครับ
อันนาไม้
ใช่ครับครับ
15 ปีนะครับผม
ผมทำงาน ขนของครับขนยาบ้า โอเคนะครับ เข้าใจกันครับ
คนยาบ้าโอ้ย
ขนยาบ้านะครับ
ว่าไปอ้าวฉายาชื่อไม้ R3 นะครับผม
อาสา
ตากนะครับผม
ขายนะครับคันนี้ขายนะ คันนี้ผมขายนะครับถ้าทุกคนใครที่สนใจก็ คอมเมนต์มานะคอมเมนต์มาในนี้นะ
โอเคนะครับ อันนี้ฝากขายด้วยเลยนะฮะ
ราคากันเองครับผม ฝากขายด้วยนะครับ
ราคากันเองนะครับผม ไม่อยู่ที่ 30,000 กว่าๆนะครับผม 30,000 บวกบวก โอเคครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กดไลค์
โอเคครับ บ๊ายบาย
ไป
เดี๋ยว ผมจะลองขับ เจ้า HP4 ลงโค้งนะครับผม
โอเคครับ
โอเคไปดูกันเลย
โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยววัน เราก็จะตาม <coughs> เพื่อนผมไปนะครับ จะตามไปถ่ายว่าโอเคเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปกันนะครับ เกียร์ว่าวเกียร์ว่าว